โอเควันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับทุกคนเป็นงานรีวิวของบ่วงดักไก่ป่านะครับเป็นบ่วงดักไก่ป่าแบบเดี่ยวชุด31หลักนะครับสำหรับงานวันนี้จะเป็นงานสีดำทั้งชุดนะครับจะเป็นงานสีดำทั้งชุดเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดสำหรับบ่วงเซตนี้กันนะครับผม โอเคเป็นงานห่วงทองเหลืองนะครับเป็นงานห่วงทองเหลืองไม่ขึ้นสนิมนะเป็นงานตัว S นะครับเป็นงานห่วงตัว S นะทองเหลืองนะครับผม แล้วก็สำหรับงานพันหลักทุกคนเป็นงานพันหลักแบบเกลียว นะเป็นงานพันหลักแบบเกลียวนะครับ นะเป็นงานพันหลักแบบเกลียวนะครับทุกคน นะ แล้วก็หลักที่ใช้เป็นหลักเหล็กนะฮะเป็นหลักเหล็กยาว7นิ้วนะครับยาว7นิ้วนะครับจากปกติที่ผมทำ6นิ้ว5ผมปรับขึ้นเป็น7นิ้วเลยนะครับผม นะ แล้วก็สำหรับ N ที่ใช้เป็น N เบอร์70นะเป็น N เบอร์70ต่อด้วย สาย PE นะครับเป็นงานต่อด้วยสาย PE นะครับจะมีระบบล็อกทุกบ่วงนะครับ จะมีระบบล็อกทุกบ่วงนะทุก ชุดเลยทั้งชุดเลยนะครับมีล็อกหมดเลยนะครับผม นะจะมีล็อกนะครับผมสำหรับบ่วงของที่ร้านผมนะครับ โอเคสำหรับความกว้างของบ่วงเซตนี้นะครับผม ความกว้างของบ่วงเซตนี้นะครับอยู่ที่5นิ้วนะครับผมทุกคน อยู่ที่5นิ้ว นะครับต่อนกอีลุ่มต่อไก่ได้นะครับผมทั้งสองเลยนะครับผมต่อนกอีลุ่มแล้วก็ต่อไก่ก็ได้นะครับผม นะ ได้ทั้งสองเลยสำหรับที่ดักชุดนี้นะครับผม ก็สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะวิธีการสั่งนะครับผมก็โทรมาตามเบอร์ติดต่อผมใต้คลิปเลยนะครับจะมีเบอร์ติดต่อของที่ร้านผม นะโทรมาได้เลยนะครับผมโทรมาได้เลย ของมีพร้อมส่งนะครับสำหรับเซต งานของที่ร้านก็จะมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับก็โทรแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อของลูกค้าก็สั่งของได้เลยนะครับผมปกติต่างจังหวัดนะจะถึงประมาณ3วันนะครับผมนะ3วันก็ถึงเลยก็ถึงแล้วนะครับผมสำหรับสินค้านะครับของที่ร้านนะครับผม นะเราจัดส่งเคอรี่นะครับเคอรี่ส่วนใหญ่นะครับผม ก็วันนี้ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของร้านด้วยนะครับผมนะฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ช่องด้วยนะครับ นะ สำหรับลูกค้าคนไหนที่จะสอบถามก็ให้โทรมาแล้วกันนะครับผมลาผมปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับผมนะครับสวัสดีครับ